สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ แต่ว่าวันนี้ออกมาสายนิดนึงครับพอดีผม มีภารกิจนะครับที่ทำงานนะครับเมื่อเช้านี้ไปทำภารกิจมาแล้วเรียบร้อยก็เลย นัดนะครับกันออกมา ต่อนกตอนนี้ก็ประมาณ สิบสองนาฬิกาครับผมเที่ยงพอดีเลยนะครับ มาถึงบริเวณหมายเก่าหมายเดิมครับพี่น้องครับวันนี้ เห็นว่า ผีภูเรานี่ เห็นของดีว่าอย่างนั้นนะครับอดใจไม่ได้ นะครับผมนี่นะครับผมเอาจ่าแรมผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงเจออะไร
เจอน้องสองกุ๊กนี่แหละกับริว
คือเจอนกสองกุก เต็มหรือห้อยจาน
ห้อยห้อยห้อยทั้งหมดห้อยทั้งสองตัวเลยทั้งริว
โอ้
ริวก็ห้อย
หลิวก็ห้อย
ครับสองกุ๊กก็ห้อย
สองกุกก็สองกุกห้อย
ครับ
โดนใจเลยทีนี้ ตัวไหนก็ได้
ตัวใดก็ได้แต่ว่าที่นี่มันคือสองกุ๊กนั่นแหละเน้นสองกุ๊กนั่นแหละ
โอ้เสียงตัวไหนดีกว่ากันจาน
อ่าพอๆกันเลยครับแต่ว่าตัวเพชรเสียงมวนอีหลีกับวัสดุสองคู่เลยครับ
โอ้ตัวสองกุกเสียงอะไรเสียงเล็กหรือเสียงกลาง
เสียงกลางหมดเลยครับ
โอ้
แต่ว่า มันยัง มีคารมก็นก บักริวอยู่
โอ
บักริวยังไม่ทันได้ยินมันเห็ดนะแต่ว่า
้ ได้ยินแต่เสียงคันโยน
แม่นครับแต่ว่าเห็ดนั่นมันบักกันสองกุกแหละเห็ด ตัวสองกุกหอยนะเห็ด
อ่า มีคารม
มีคารมเหียก็ไปเดาม้วน
นะครับ ครับวันนี้ อาจารย์แหลมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าเอาเจ้า
เสียงเล็ก
เสียงเล็กนะครับพี่น้องครับเสียงเล็กกับ
หมึกอ่างเกาอ่าง
อ่าเจ้าอ่าก้าวอ่างตัวเมื่อวานนี้นะครับผมโอ้โห วันนี้
แต่ว่าบักเสียงหน่อยก็ว่าท่านได้นั่นดอกเพราะส่งมันถึงแล้ว
อ่ากับ
แล้วก็มันออกตุ่ม
ช่วงหลุดเนาะเมื่อกี้นี่
ครับ แมน
นะครับรุ่นแสดงว่าเป็นนกใหม่นะนี่เริ่มนับนับนับหนึ่งใหม่นะอาจารย์
ครับ ก็ยังว่า แต่ว่าก็จะมาลองเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า
มันยังเป็นลอกแรกลอกแรกอยู่นะผมเลยอยากมาลอง
ครับก็เลยไม่มั่นใจใช่ไหมอาจารย์อ่า
แม่นครับผมเลยเอามาสองตัว
ก็เลยเอามาสองนะครับส่วนผมก็เหมือนเดิมครับตัวเดียวแหละนะครับไม่ไหวหรอกสองเหนื่อยครับพี่น้องครับ ผมนี่ขี้เกียจเดินไม่ใช่นะครับอ่ามามีแต่กินบรรยากาศนั่งชมวิวไปเรื่อยนะครับ
อันนี้อันนี้มาเดินแล้วนี่
นะ
ใส่ไปตัวเดียวฮอดครับมาเดิน
เอาเงี้ยละรู้จักจุดแล้วดิ วิวเรามาดีนะครับกระดิกด้วยกระดิกขาดิกๆเลยครับถ้าใส่หัวแดกๆหนึ่งไม่ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ครับผมเอายังไงก็ คงเป็นควันบ่ายแล้วครับวันนี้เนาะแน่นอน
ครับฮอนใบฮอนใบ
ควันเช้าหมดไปแล้วครับผมเพราะว่าผมมีภารกิจที่ทำงานเมื่อเช้านี้นะครับ
ถ้าผม ถ้าบรรยากาศบ่มาพา
ฮะ
ถ้าฝนบ่มาพา
แต่ว่าช่วงนี้ลมครับพี่น้องครับ
ครับลมลม
ลมแรง
แม่น
พี่น้องเราอยู่ต่างจังหวัดก็บอกว่าลมลมลมทั้งนั้นเลย
ล่มเหรอครับเห็นเลยก็ล่มมือ
ครับลมนะครับดูครับนุ่นนะครับสูงสูงนี่ใส่ยากครับ
ครับแม่น
อ่าแบบนี้ต้องใส่ใส่บังลมแล้วก็ อ่าถ้า อ่าเป็นไปได้ก็ใส่พุ่มครับอ่าพุ่ม อ่าบังลมนิดนึงนะครับถ้าใส่แบบโล่งๆเลยก็เต็มๆนกเรารับลมเต็มๆอือหือ
ไปนี่ก็ แมน ไปนี่ก็ใส่ค้อนเก่านะ ค้อนมันมัด
เดี๋ยวผมจะแอบไปตัดออกก่อนนะครับ
ขึ้นขึ้นไปแต่งอย่างดีแล้ว
เอ้ยใจเศร้าแต่ว่ายังปีนนะครับผม
เปลี่ยนปีขึ้นไปแต่งกันแล้ว
อ่าแสดงว่ายังลำลึกถึงสูตรเก่าอยู่นะนี่สูตรปีนนะนี่
เขาผัดนี่แหละ
เยอะไม่ว่าก็ใช่แล้วครับผมได้ขึ้นแต่งมันก็สุดยอดแล้วครับผมแต่ผมขึ้นไม่ได้แล้วครับพี่น้องครับพุงเยอะครับขึ้นไปก็กลัวต้นไม้พาหักครับ
แต่ง
<laughs> ไม่ไหวน้ำหนักเยอะเอาโอเคครับลุยงานเนาะอาจารย์แหลมเนาะครับครับครับ
ครับ ครับ
โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ อากาศ วันนี้ไม่เป็นใจครับทั้งลม นะครับพอลมเสร็จก็ ครึ้มนะครับ นกก็มีแต่นกต่อครับพี่น้องครับ ขันโยนใส่กันอยู่นี่นะครับ นี่ครับเจ้าอุบลก็ โยนอย่างเดียวครับวันนี้ยังไม่ได้เรียกได้คูอะไรเลยนะครับ ยังไม่มีนกป่ามาใกล้เลยครับพี่น้องครับ เนี่ยนะครับ นกอาจารย์แหลมก็ขันอยู่อยู่ตัดตัดไป นะครับโอ้โหยอมเลยครับตอนนี้ ห้าโมงแล้วครับผมสุดท้ายแล้วนะครับนี่ ถ้าเกิดห้าโมงนะครับยังไม่ขันก็คือจบแล้วครับนกป่าสายภูวันนี้เนาะ เนี่ยครับขันโยนอย่างเดียวครับเจ้าอุบลนะครับ โอเคครับผมรอลุ้นต่อไปครับผมไม้สุดท้ายครับ ครับผม <laughs> ก็สรุปคลิปครับวันนี้ <laughs> ผมกับอาจารย์แหลมเล่นเอาจนมืดค่ำเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห เป็นไงอาจารย์วันนี้เรากะว่าจะไปเอาตัวหมาย
มึงเห็นหดหัวมันเลย
โอ้แปลกครับนกภูนี่คือ
บ่ขึ้นป้องเขา
ครับนกมันไม่มาที่เดิมครับมันไม่ลงมาที่เดิม พวกผมก็ดักตรงที่มันอยู่เมื่อวานเนาะอาจารย์แหลมเนาะ ครับผมดักแล้วยังไงก็ มันลมด้วยวันนี้อาจารย์แหลม ทั้งลมพอลมสักหน่อยก็ครึ้มทีนี้ เหมือนฝนจะตก
บ่ได้ยิน บ่ได้ยินเสียงเลยนก
ครับ
สู้บ้านบ่ได้ยินเสียงตัวมีเสียงบักเดียวบักตัวว่าอยู่ใกล้บักกัน อันนั้นนี่แหละใกล้บักกันเสียงหน่อย
ครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยว่ามีนกป่าประมาณตัวสองตัวเองแล้วจากเมื่อวานนี่โอ้โหเยอะมากครับประมาณเป็นสิบอะครับ
แม่น มาได้ฟังทางข้างมาดิ ฟังทางข้างเลยว่าเสียงคันไล่ใช่ไหมฟังทางคุณ
เออมันมันมันเราต้องเดินไปอีกเนาะอาจารย์แหลมเนาะ ครับโอ้
มาได้เดินทางพุ่นมามันสิเข้าขึ้นมาบักเก่าบัดนี้นก
อ่า
ตั้งที่ดีเอาแม่มที่เด็ดไปเลยคือว่ามือนี้กูไปมือนี้กูต้องต่ำไปมัน เขาจวดจานรถ
เออ
บ่ต้องมันมีมือมือรุ่นมากบ่ต้องมันมี
ครับ
บ่ซั่นบ่ได้แท้เขาบ่ได้
ครับผมก็มาเข้าใจตรงนี้แหละครับพี่น้องครับเวลานกภูนี่คือถ้ามันไม่คึกเนี่ย วันนี้เราอาจจะได้ยิน
เงิน
พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ยินครับพี่น้องครับ
บ่บ่
เพราะว่าอะไรครับพี่น้องครับอย่าลืมว่านกภูนี่มันสามารถข้ามมาฝั่งนี้ก็ได้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นมันไปกินฟังพุ่นก็ได้
อ่าข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้
หาจังเที่ย หาเที่ยมันก็สิไปกินฟังพุ่น
อ่า
มื้อนี้มื้อนี้มันสิข้ามไปกินฟังพุ่น
ครับ
บาดนี้มื้อรุ่นมามันไม่กินฟังทางนี้ข้ามมาจังซี่ก็มี
อ่า ก็เป็นไปได้ครับ นั่นแหละคือเพราะว่าเมื่อวานนี่เยอะมากนก
โอ้ยเยอะจะไปนำ
ครับโอ้โหครับผมใส่ไม่โดนจุดเฉยๆเมื่อวานเนี่ย
จะไปนำ
นะครับ
จะไปนำว่าสิไปเอาบักสองคู่กับบ่ริวน่ะ
เออวันนี้ตั้งใจเลยเนาะว่าจะไปจัดการเลยครับอาจารย์แหลมก็งัดออกไป
แม่น แม่น
จัดเต็มสูบเลยครับวันนี้ อ่าไม่อ่าไม่ยอมลงมาสักตัวเลยครับพี่น้องครับผมว่ามันข้ามไปฝั่งนู้นแหละอาจารย์
บ่เนี่ย
ฝั่งทางโนนสังชัวร์ๆครับไม่งั้นมันต้องมาแล้วครับมันต้องลงมากินข้างล่างอ่ะมันจะไม่ลงมามันก็เป็นไปไม่ได้นกมันต้องกิน
จนฮอด ใส่จนฮอดหกโมงเนาะ
อ่า ครับ
ถ้ามันสิบินมาก็บ่เห็นมันมาจักเที่ยเนาะสุเทียนมาปองนี่เนาะ
ครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้ก็กินข้าวแล้วครับทีนี้
ครับกินข้าว
น้องอาจารย์แหลม
กินข้าว
<laughs> มาครับมาครับพี่น้อง เอามาทานข้าวนะครับกระเพรา
กินข้าวกินข้าว
นะครับ อ่าปลาปิ้ง
ปลากะเพรา
เอากระเพราสองเลยนะครับกับเป็นข้าวเจ้า นะครับช่วงนี้กินแต่ข้าวเจ้านะครับวันนี้
แม่นเพราะผมท่านได้ขับเอาเขา
อ่า <laughs> เพราะว่าอาจารย์แหลมบอกว่าเดี๋ยวเป็นเบาหวานนะครับ <laughs> เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ถือว่าค่ำนี่ก็
เป็นโล
ก็เคยมีมาแล้วนะครับผมกับตาใสนี่ ตอนเอานกลงก็คือแบบได้เปิดไฟรถนะครับส่องส่องให้แกแล้วให้แกขึ้นตอนนั้นนะครับแกปีน
สองเทียแล้วสองเทียแล้วสองเทียแล้ว
นะครับเออ ส่องไฟหน้ารถเนี่ยแหละครับผมไฟสูงอะนะครับ
ไปสามเทียแล้วสามเทียแล้ว
อ่าที่เรามาแบบนี้มันก็ต้องเป็นธรรมดาครับเพราะว่า
อาจารย์ไอ อาจารย์มันอาจารย์มันสามเทียสิ
ฮะ
มันสามเทียสิ เทียแล้วเขาก็ไปผู้เก่าเด้
<laughs> อ่า
อันที่ผมมาดังถ่ายได้เปิดไฟ
อ่า
ออกมาอันก็มาจ่ายันเด้งวดฝนตกกันเด้
อ่า ค่ำอีกนะครับเออครับผมครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเต็มวัน
ค่ำว่าอะไรก็ได้ แม่น
นะครับวันนี้ผมก็มาช่วงประมาณห้าโมงกว่าจะได้ออกก็ประมาณเที่ยงกว่าจะไปถึงมาอีกก็บ่ายเนาะจะแรมเนาะครับวันนี้นะครับก็
นี่นะคือกันนี่แหละ
เพราะว่าเราเล่นแต่คอนเดียวไงเราเล่นคอนคอนค่ำคอนเดียวเลย
ผม แม่น ผมอยากได้ช่วงผมเรียนนกไปไหมช่วงผมไปเป็นเคยนี่แหละซ้ำนี่แหละพ่อเฒ่าขี่รถบอกว่าน้ำผม
ครับ อ่า
ว่ามันผมที่ตกต้นไม้ไทยสมัยนั้นมันสมัยปีนเนาะ
อืม
จะได้นกบักกันนั่นอยากได้ได้แห้งพอสุดท้ายก็ได้อีหลี
อ่า อ่ารอจนค่ำ
คำบักคำเลยจนได้
อ่า
ได้นั่นค่อยๆขึ้นไปไปปลดเอานกลงมาเนาะ
โอ้ตอนนั้นสมัยปีน
แม่นสมัยปีนครับแต่ถึงว่าใส่สูงหรอกสำหรับค่ายซ่าเทียนห้องนี่แหละ
ครับ
เพิ่นนึกว่าเป็นเคยไหมนะเพิ่นเป็นห่วง
อ่าโอ
แต่สมัยนี้เขาจะเขาจะ
้
บ่ทำมาแล้ว
<laughs> แต่ก่อนก็ถามว่าอาจารย์แหลมนี่กลัวตกต้นไม้
อีก แปดดูตัวไม่
ทุกวันนี้มีแต่บอกว่าตกต้นไม้หรือยัง
นั่นแหละ เป็นได้สันละ
ครับผมเอาเอาละครับพี่น้องครับก็ไว้วันนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันที่เคยรับท่านจะมาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมวันนี้ได้อย่างเดียวคือกินข้าวเย็นครับผม
ไม่ได้เลยวันนี้โอ้หวานวันนี้ไม่ได้หลบปาก
<laughs> มาครับ ครับผมครับผมมาครับมาครับมาครับกินข้าวครับเนาะครับครับครับ
ครับครับครับ ครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ